คือต้องบอกว่าเรื่องฮวงจุ้ยสำคัญสุดก็คือด้านหน้าเนาะอย่างที่พี่พี่เบนซ์เกริ่นมานี่แหละ
ค่ะ อืม อา ค่ะ
เขาบอกอันดับแรกเลยคือหันหน้าเข้าตัวร้านขวาไฟซ้ายน้ำขวาไฟ
หันหน้าเข้าร้านขวาไฟซ้ายน้ำ
ซ้ายน้ำซึ่งเตาอยู่ฝั่ง
ขวา
ขวามือพอดี อันนี้ถูกถูกต้องอันนี้คือไม่ผิดฮะ
อา ค่ะ
ส่วนข้อที่สองคือเรื่องของชื่อร้าน
ค่ะ
ชื่อเนี่ยจริงๆต้องบอกเป็นชื่อที่วางแล้วดูโอเคเลยนะ
ใช่
ไม่ได้ผิดไม่ได้แย่ ส่วนฝั่งนี้มีความเป็นสีสีแดง
แดง ขาว
สีขาว ขาดสีเขียว อนาคตถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยากจะให้ดีไซน์แดงกับเขียวเนี่ยให้อยู่ใกล้กัน
อืม
คือเวลาเราไปเมืองจีนเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกที่โลโก้โดยส่วนใหญ่มีเขียวกับแดง คนจีนเชื่อว่าเขียวแดงแพงไม่ต่อ
อืม
อันนี้ perfect นะ แต่ลองดูในอนาคตอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวอักษรตรงนี้ค่ะอาจจะเป็นสีเขียว
อา
สักหน่อยเนี่ยตรงเนี้ยตรงลายเนี่ยเป็นสีเขียวสักหน่อย หรืออาจจะเป็นตัวไหนที่มีสีเขียวที่ในความเป็นโลโก้ผสมผสานกัน
ค่ะ
ขาดสีเขียวอย่างเดียวสีเขียวคือธรรมชาติ คือความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างมีครบหมด
อา
ครับ นะ